สวัสดีครับผม สวัสดีครับแม่แม่ FC และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม เช้าวันนี้ก็เตรียมตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณชายจะไปอาบน้ำนะครับ แต่งตัวหล่อๆ ให้แม่แม่ FC ได้รับชมกันเด้อ นี่ คุณชายมานี่เลยเร็ว คุณชาย คุณชายสวัสดีครับ เร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยหล่อ เสียงหวานๆ หน่อยลูก หวานๆ หน่อย สวัสดีครับแม่แม่ FC ครับ นี่ก็แม่มะนาวนะครับผม แม่มะนาว สว่างแล้วเนาะ ก็จะพาดูนะครับผม จะพาชมช้างมาหลายเชือกเลยครับผม วันนี้ อันนี้พี่ทองคำ พี่ทองคำนะครับ สุดหล่อบ้านเบงเด้อ นั่นนะครับผม พี่ทองคำ โอ้โห คุณชาย คุณชาย เอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บแม่แม่ลูก จุ๊บจุ๊บก่อน มา บุด จุ๊บ จุ๊บมา มา มา มาลูกมา จุ๊บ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  จุ๊บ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  โอ้ เต้นสวยหน่อย ไม่ต้องเต้นนัก เอาเมื่อย เมื่อย ไม่ต้องเต้นนัก พามาดูอีกนะครับ อีกหลายเชือกกันนะครับแม่แม่ นี่ก็น้องแป้งนะครับผม น้องแป้งหอม นี่ครับ มากันทั้งหมดเก้าเชือกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม อ๋อ นั่นก็สีดอกอแก้วนะครับ อยู่นู้นหันดากมานั่น สีดอกอแก้วเด้อนะ สีดอกอแก้ว หุ่นดีรูปหล่อเหมือนกัน สีดอกอแก้ว โอ้ สีดอกอแก้วนะครับผม เอา มาดูทางนี้ต่อนะครับผม โอเค นี่ภูผานะครับ โอ้ หนุ่มหล่อเหมือนกันนะครับผม นี่หนุ่มภูผาเด้อ นี่ภูผา งาใหญ่มากนะครับผม นี่งาใหญ่ ยาวหล่อเหมือนกันนะครับผม โอ้ งาสุดหล่อเลย งาหล่อมากเลย นี่มีช้างงามาทั้งหมดสี่เชือกนะครับผม อ๋อ นี่อีกเชือกหนึ่งนะครับ นี่วัยนี้ 80 ปีแล้ว นี่นั้นภูผานี่น่าจะอายุน่าจะ ภูผานี่น่าจะประมาณ 40 ปีนะครับผม นี่ อันนี้นี่อายุ 80 ปีแล้วมั้งนี่ 72 บอก โอ้ นี่ 72 แล้วนะครับผม นี่ก็งาสวยมากเลยนะครับแม่ๆครับผมนี่งาสวยมากเลย โอ้งายาวนะครับผมแต่ เขาอายุเยอะนะครับเขาก็เลยไม่ค่อยอ้วนมากนะครับผม อายุเยอะแล้วนะครับผมก็เลย งายังไม่ยาวมากนะครับ แต่ งาสวยหล่อ งามนะครับผม สักพักเราก็จะได้ไป เตรียมตัวออกไปแห่แล้วว่ามันสัก 2-3 โมงเช้านะครับผมเราก็จะได้ตอกเตรียมตัวไปแห่นะครับ <coughs> พามาดูอีกเชือกนะครับผมนี่อีกหนึ่งเชือกนะครับผม นี่พังวาสนานะครับผมพังวาสนานะครับผมนี่ สาวสวยนะครับสาวสวย สาวสวยบ้านเบงเด้อนี่ อายุเท่าไรแล้วเนาะคุณสาวนี่คุณสวยนี่ อายุหลายปานใดแล้วครับ
โอ้มาคุณมา
อ๋อนี่ คุณวาสนานะครับผมนี่วาสนานะครับอายุ40 ปีนะครับ นี่ตาก็จะเสียอยู่ข้างหนึ่งนะครับผม ตาของเขานี่จะเสียอยู่ข้างหนึ่งนะครับผม ใช่ไหมตาเขาเสียข้างหนึ่งเนาะ นี่แมนเป็นว่าโอ้โอ้จะมาหอมแก้มอีกโอ้ย นี่นะครับตาข้างนี้นะครับ ข้างขวานะครับผมข้างขวานี่ขาวๆนะครับผม ขาวๆนี่ก็จะเสียตามองไม่เห็นข้างหนึ่งนะครับผมนี่ก็เห็นอยู่ข้างหนึ่งนะครับ <coughs> บ่ ถ่ายไว้ลง อ่ะมาดูอีกเชือกหนึ่งนะครับ นี่ก็เตรียมตัวมาแห่งานด้วยเหมือนกันนะครับ อ๋อนี่พายโจโจ้นะครับผมนี่พายโจโจ้เจ้าของฟาร์มไม่รู้ตอนนี้มาอยู่ไหนเนาะ สร้างอายุหลายไปไหนเนาะครับ
ตัวไหนจ้ะ
ของเจ้าไหม
15โอ้17 ปีจ้ะ
อ๋อพายโจโจ้อายุ17 ปีบ่ อายุ17 ปีนะครับผม อายุ17 ปีอันนี้มาคนละที่นะครับผมเขาอยู่ที่ พยัคฆ์สารคามเนาะ ครับ <coughs> นี่ก็รูปหล่ออีกเชือกหนึ่งนะครับผม กำลัง เป็นหนุ่มนะครับผมนี่ใบกำลังเป็นหนุ่มเลย อ๋องามนี่ก็สวยชนกันแล้วนะครับผม ตอนนี้ ครับนี่ก็มาแห่อีกเชือกหนึ่งครับ มาร่วมกันนะครับ มีแต่ช้างหล่อๆมีแต่ช้างสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับวันนี้มา ด้วยกัน9เชือกนะครับ มา สุดท้ายมาหาสุดหล่อด้วยนี่สุดหล่อน้อย มานี่มาเร็ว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 ลาเร็ว มานี่แล้ว ลาจะขี่แตกแล้ว ดู คุณชาย ดูคุณชาย นั่นคุณชายขี้แตกแล้ว เดี๋ยวสักพักจะได้ แต่งตัวรอนะคุณชาย คุณชายน้อยก็จะไปอาบน้ำแล้วสักพักหนึ่งนะครับแดดออก จะไปอาบน้ำมา มาลูกมา มาลูกลามามาลามาต้องเต้นไม่ต้องเต้นไม่ต้องเต้นมา ไม่ต้องโอ้ยจะเต้นหาอย่างมาลามา มานี่เร็ว นะ มาเลยมา คุณชายสายหล่อบุญสูง ลงบน บายบายแล้ว ครับเร็วเลยครับ มาแล้วมา <coughs> อ้าว อาหารชายมาแล้วอ้าวโอ๊ตเดี๋ยว อาหารชายมาแล้วนุ่นชายดึงเลย ชายดึงเลยได้ต้นกล้วยมา เดี๋ยวกลับมาค่อยไปตันอันนั้น ไปฟันอ้อยเดี๋ยวกลับมาไปฟันอ้อย ชายขี่ไม่ออกได้ โยนไปให้เน่า ขี่ไม่ออก ฟันหน่อย <coughs> เอา โอ๊ตไปเอาแม่เอามีดมาแม่ฟันเฮ้ยคุณชายกู คุณชายขี่ไม่ออกมาถอยถอยลาถอย ถอยลาถอยมีดมาฟันก่อน โอ๊ตฟันก่อนเด้อ มันขี่ไม่ออกมันอีขี่ไม่ออกยังมาดื้อเหยียบอยู่ มาฟันให้มันจะท่อนเด้อ มันอีขี่ไม่ออกเอา มา อู้ ไอ้วิทย์มัดช้างไงนี่ เกือบหลุดตัวนี้ มัดช้างไง นั่นสั้นๆนี่ไหมสั้นๆนี่โอ้ ดูท่ากินต้นกล้วยดูท่ากินต้นกล้วย สุดหล่อกินต้นกล้วย สัก2 โมงนะครับเดี๋ยวก็อาบน้ำแต่งตัว จะแต่งตัวหล่อนะครับผม เตรียมตัวไปแห่นะครับแห่จาก อำเภอเดินมาถึงหมู่บ้านก็ระยะทางประมาณสัก6 กิโลได้นะครับผม อยู่ที่อำเภออะไรนะโอ๊ตอำเภออะไรนะ ขามสแกแสงนะครับแม่ FC ท่านไหนอยู่ที่แถวโคราชแถวขามสแกแสงนะครับก็ แวะมาหาน้องถุงทองเราได้เด้อขามสแกแสง นะครับประมาณสัก3 โมงนะครับจะตั้งขบวนนะครับอยู่ที่ขามสแกแสงที่อำเภอนะครับผม เดินมาหมู่บ้านก็ประมาณสัก6 กิโลได้นะครับผม ครับผมเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองของเรานะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับแล้วคุณชาย คุณชายสวัสดีครับก่อนเร็วลูกสวัสดีครับก่อนลูก สวยสวยลูกสวย เสียงมือหน่อยมือหน่อยโอ้ยมือบ่ว่างเพิ่นว่า มือบ่ว่างมือบ่ว่าง